รถ isuzu เครื่อง 2.5 นะครับ คันนี้นะครับวิ่ง 120,000 กิโลเมตรครับ มาดูท่อร่วมไอดีครับว่าจะตันขนาดไหนครับ นี่ครับผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับก็หนาเยอะเลยนะครับคันนี้ครับวิ่ง 120,000 กิโลเมตรนะครับ ถือว่าหนักมากครับคันนี้ครับ นี่ครับ ถือว่าเขม่าเยอะเลยครับ นี่ครับ ถือว่าเยอะครับ ตามอายุตามเลขไมล์ครับรถคันนี้ก็ 12 ปีแล้วครับ ก็ตามอายุตามเลขไมล์ก็ ประมาณนี้ครับ ดูปีกผีเสื้อบ้างครับ ปีกผีเสื้อก็นี่ครับ เขม่าเยอะแบบนี้ครับ มอเตอร์ EGR นี่ครับรุ่นนี้นะครับ แนะนำว่าถอดล้าง ท่อร่วมไอดีต้องล้างตัวมอเตอร์ EGR นะครับ ไม่งั้นไฟโชว์นะครับ เพราะรุ่นนี้ครับใช้งานเยอะๆเลขไมล์เยอะๆครับไม่ล้าง เดี๋ยวมอเตอร์ไฟโชว์นะครับไม่ต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ แนะนำว่าล้างได้ครับชุดมอเตอร์ EGR ของ isuzu รุ่นนี้ครับท่อแป๊บก็ถอดมาหมดแล้วครับแล้วก็น็อตแยกรายละเอียดของใครของมันอย่างชัดเจนครับ ไปดูท่อร่วมไอดีด้านในบ้างครับ ตัวนี้ก็คือท่อร่วมไอดีด้านในนะครับนี่ครับหนาเยอะมากครับคันนี้ถือว่าหนักครับหนัก นี่ครับ120,000 กิโลเมตรครับ ถือว่าเยอะมากครับเขม่าหนามากครับ นี่ครับทุกช่อง เขม่าจะเยอะมากครับนี่ครับ ตันมากตันน้อยก็มี3ปัจจัยนะครับ อากาศน้ำมันการขับขี่นะครับ การขับขี่ก็คือมอเตอร์ EGR มันเปิดปิดตามรอบเครื่องยนต์นะครับนี่ครับ คันนี้ก็ถือว่าเยอะมากครับโอเคครับผมก็จะทำการถอดล้างครับเดี๋ยวตอนล้างเสร็จเรามาดูกันต่อครับไฟโชว์เกิดจากเขม่านี่ครับ มันเข้ามานี่ครับดูกันชัดๆครับ เขม่ามันเข้ามาเต็มเลยครับมันก็ทำให้มันเปิดปิดไม่ได้ครับเปิดปิดผิดพลาดนิดหน่อยครับ คือส่งสัญญาณมาแล้วสัญญาณกลับนี่ครับไม่ตรงไฟก็โชว์แล้วครับนี่ครับ หลายๆคนเจอกันเยอะนะครับไม่ต้องซื้อตัวใหม่นะครับ ชุดนี้ครับมันถอดล้างได้ครับ นี่ครับเราถอดชุดนี้ล้างได้เห็นไหมครับ เขม่ามันเข้ามาเวลาเรากดทดสอบให้เรากดแบบนี้นะครับ มันกดยากก็คือเริ่มติดขัดแล้วครับคันนี้คือกดยากแล้วครับ ไม่นานก็ ไฟโชว์แน่นอนครับดังนั้นต้องล้างชุดนี้นี่ครับออกให้หมด แล้วก็ต้องล้างชุดนี้ด้วยครับนี่ครับ นี่ผมก็จะไปล้างก็จะได้แก้ปัญหาไฟโชว์ได้ครับไม่ต้องซื้อตัวใหม่ครับหลังจากผมล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็มาดูตัว ชุดนี้ก่อนเลยครับท่อแป๊บผมก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับท่อแป๊บก็มาดูท่อร่วมไอดีครับ นี่ครับท่อร่วมไอดีก็ล้างให้หมดนะครับทุกจุดทุกรายละเอียดครับก่อนและหลังครับแตกต่างนะครับ นี่ครับ ก็ล้างให้อย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะเหลือคราบเล็กๆน้อยๆครับ ที่คันนี้ตันหนักมากครับก็ประมาณนี้นะครับ มาดูตัวนี้บ้างครับนี่ครับตัวลิ้นปีกผีเสื้อก็ล้างให้หมดนะครับ ลิ้นปีกผีเสื้อล้างให้หมด ทุกรายละเอียดครับมอเตอร์ EGR ก็ล้างให้นะครับ ต้องล้างนะครับไม่งั้นไฟจะโชว์นะครับรุ่นนี้ประการยอดฮิตอยู่แล้วครับชอบ ไฟโชว์เนื่องจากมอเตอร์ EGR นี่ครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวทดสอบกดให้ดูครับ นี่ครับก็เวลาทดสอบครับนี่ก็ล้างให้ ทุกจุดทุกรายละเอียดครับ ตัวเซ็นเซอร์ผมก็ทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็คือตัว MAP นะครับ ก็คือ Manifold Absolute Pressure วัดแรงดันในท่อร่วม ไอดี ตัวนี้คือ Airflow นะครับ อันนี้วัดมวลอากาศแล้วก็มี temp คำนวณครับ ตัวนี้ก็คือ Barometric ครับ วัดแรงดันภายนอกครับ 3 ตัวนี้ครับจะมาคำนวณเกี่ยวกับการจ่ายน้ำมัน ไปดู port ไอดีด้านในบ้างครับ
ตัวนี้ก็คือ port ไอดีด้านในนะครับ ก็ล้างให้สะอาดขนาดนี้เลยนะครับนี่ครับ ล้างออกมาให้เยอะที่สุดลึกที่สุดนี่ครับเห็นไหมครับ ถึงข้างในเลยนะครับ ผมล้วงให้ถึงข้างในเลยครับ นี่ครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดนี่ครับ เก็บให้หมดครับ นี่ครับ สะอาดแบบนี้ครับก่อนและหลังแตกต่างมากครับ เพราะคันนี้ตันหนักมากครับ ตันหนักจริงๆครับกว่าจะล้างได้ขนาดนี้ใช้เวลาล้างนานมากครับ ใครไม่ให้ผมล้างให้ก็จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ถ้าตันมากก็จะใช้เวลานานมากครับ คันหนึ่งประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ เพราะรายละเอียดมันเยอะครับ ต้องเอาให้หมดครับถอดทั้งทีครับนี่ครับ ผมก็เก็บรายละเอียดให้ทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดนะครับ ดูแลให้หมดครบจบที่เดียวครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ